ลูกๆทั้ง 5 คนนะครับ ก็มาแสดงมุทิตาจิตนะครับ ส่งคุณพ่อวันสุดท้ายนะฮะ ก็ในชีวิตรับราชการคุณพ่อจะสอนเสมอว่า ให้ทำตัวทำชีวิตให้สมถะนะครับ หิวเราก็มีข้าวกินนะฮะ ฝนตกเราก็ไม่เปียกเพราะเรามีบ้านอยู่นะครับ อยากไปไหนเราก็มีรถขับนะครับ เราไม่ต้องมีสมบัติอะไรมากนะครับ เพราะชีวิตรับราชการมันคงไม่ร่ำรวยนะครับ สิ่งที่คุณพ่อทำให้ดูเป็นแบบอย่างและเป็นสิ่งที่ท่านภูมิใจก็คือ ท่านจะรักลูกน้องนะครับ วันใดที่ลูกน้องถูกทำร้ายนะครับ เช่นลูกน้องถูกยิงนะครับ ไม่ว่าท่านจะติดภารกิจอะไรนะฮะท่านจะยกเลิกทุกอย่าง ท่านจะเตรียมอาวุธครบมือนะฮะเตรียมสรรพกำลังที่มีอยู่ทั้งหมด แล้วก็ต้องไป จับไอ้คนที่ก่อเหตุให้ได้นะครับสิ่งตรงนี้ก็จะได้ใจลูกน้องเสมอมา แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็